คุณผู้ชมครับทางด้านของนายอำเภอบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจสภ.บางบัวทองรวมไปถึงฝ่ายปกครองของอำเภอบางบัวทองนะครับไปตรวจสอบบ้านเช่าหลังหนึ่งบ้านเช่าแห่งนี้อยู่ภายในซอยเหล็กดีหมู่ที่ 9 ตำบลละหารนะครับอำเภอบางบัวทองเนื่องจากต้องสงสัยเพราะว่าโอ้โหไปเจอรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มบ้านเช่านะครับจุดนี้เลยปรากฏว่าสืบทราบมาว่ารถมอเตอร์ไซค์นี้นะครับมีกลุ่มชาวต่างด้าวนะครับขโมยเข้ามานะครับจำนวนมากถึง
อืม ค่ะ
18 คันเลยทีเดียวแล้วก็มีการดัดแปลงเลขเครื่องยนต์ด้วยพูดถึงเลขเครื่องยนต์ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์จำนวนดังกล่าวนี้นี่นะครับก็เตรียมส่งไปขายอย่างประเทศเพื่อนบ้านหลังจากนี้ด้วยครับ ไปดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมคือนอกเหนือจากนะครับจะมีการนะครับลักลอบนะครับในการขโมยรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีการดัดแปลงแล้วภายในซอยแห่งนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกว่ายังเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดอีกด้วยนะครับเมื่อวานนี้นายชุนณัฐเดชกังสุกุลปลัดจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยนายไพโรจน์จึงธนาเจริญนายอำเภอบางบัวทองพันตำรวจเอกพฤษจำรุนศาสตร์ผู้กำกับการสภ.บางบัวทองสนธิกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุกรณีไปพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจำนวนมากในพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่เป็นของกลางตามที่คุณผู้ชมเห็นกันนี่นะครับ18 คันโอ้โหเยอะจริงๆปฏิบัติการในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากนายณัฐพลบุญมากกำนันตำบลละหารพร้อมด้วยฝ่ายปกครองตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงซึ่งพบว่าเป็นแหล่งมั่วสุมของยาเสพติดตามข้อสั่งการแนวทางการจัดระเบียบสังคมของกระทรวงมหาดไทยซึ่งพบว่าบ้านเช่าแห่งนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดซึ่งเป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ซอยเหล็กดีหมู่ที่ 9 ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองซึ่งภายในนี้นะครับพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจำนวนมากจึงประสานฝ่ายปกครองอำเภอบางบัวทองและตำรวจสภ.บางบัวทองเข้าไปตรวจสอบทันทีนั่นเองครับ โดยเจ้าหน้าที่พบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยมานะครับจำนวนทั้งสิ้น 18 คันจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ 1 คนชื่อว่านายเจลีเป็นผู้ชายสัญชาติเมียนมาเขาให้การบอกว่าทำหน้าที่รับจ้างเฝ้ารถให้กับน้องชาย น้องชายเนี่ยอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีโดยรถทั้งหมดนะครับจะนำไปส่งต่อให้กับประเทศเพื่อนบ้าน เบื้องต้นตรวจพบหลักฐานมีการดัดแปลงเปลี่ยนเลขเครื่องรถและก็ไม่มีเอกสารสมุดคู่มือประจำรถเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหาและของกลางเป็นรถจักรยานยนต์นำส่งสภ.บางบัวทองในชั้นจับกุมเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหารับของโจรและจะขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไปด้วยนี่นะครับมันก็น่าสงสัยจริงๆมันไม่ใช่ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดเรียงรายเยอะขนาดนี้ก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดาแล้วก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ก็คือรถทั้งหมดนี้ถูกขโมยมานั่นเองครับ
อืม
เข้าไปอะครับ บางครั้งก็ไม่เข้าบางครั้งก็เข้าทุกวันนะครับ
เราทำอะไรอยู่ที่นี่
มาเฝ้าบ้านให้เขา
เฝ้าบ้านให้เขา
ใช่ครับ
เฝ้ารถด้วย
ใช่ครับ
ทำมานานยัง
ประมาณ3-4 เดือนแล้วครับ
3-4 เดือน
ใช่ครับ
รถเข้าออกเยอะไหม
ก็มีอยู่ครับ
วันตกวันละกี่คัน
เข้ามาก็บางครั้งก็คันสองคันแต่ก็ออกไปประมาณนั้นนะครับคันสอง
แล้วคนเอามานี่ใคร
ก็เป็นขนส่งอะครับสั่งผ่านขนส่ง
ขนส่ง
ใช่
เขาเอารถมาใส่มา
ใช่ครับ
ส่งให้เรา
ใช่
แล้วเราก็คอยเฝ้าไว้
ใช่ครับ รับให้เขาเฝ้าให้เขา
แล้วเอาไปไหนเอาไปไหน
อันนี้ไม่รู้ว่าเขามาใช่เขามาเอาไป
เราเฝ้าให้เขาอย่างเดียว
ใช่ครับ
อันนี้เขาจ้างเราเฝ้าใช่ไหมเขาให้เงินเราเท่าไหร่
ใช่ครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณ12,000ครับ
12,000
ใช่ครับ
3 เดือน
ใช่
แล้วคนที่ จ้างเราอะใครอะ
ชื่ออาลีครับ
ชื่ออาลีเป็นคนไทยป่ะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นคนพม่า
คนพม่า
ใช่
ก็คือเอารถ ตู้ทึบมาใส่ไป
ไม่อันนั้นนะเขามาลงให้ครับ
อ๋อนั่นเขามาลงใช่ไหม
ใช่แต่เขามาเขาขับไปครับ
มาแล้วกลับไปเลย
ใช่
แล้วตอนที่เอาลงมาเขาอยู่ป่ะ
พวกไม่อยู่ผมคอยรับให้เขาครับ
ขอเอาลงอย่างเดียว
ใช่
แล้วคนขับรถไปไหนอะ
นู่น
แล้วเขาเอาไปขายอะไรยังไงต่อขายที่ไหน
ใช่ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเอาไปขาย
เอาไปขายต่อ
ใช่
เขาเอาไป
ใช่ ผมก็มีหน้าที่รอคอเฝ้าแล้วก็รับให้เขา
แล้วนอกจากรถมีอย่างอื่นอะไรไหม
ไม่มีครับ
จังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้ค่าจ้างยังไง
ก็ได้เป็นคันค่ะระยะทาง 1,500 1,200 1,300
แล้วเรารู้ไหมว่ารถพวกเนี้ยเป็นรถที่ไม่ถูกกฎหมาย
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นรถไม่ถูกกฎหมายเขาบอกว่าเป็นรถส่งใช้งานเพราะว่าบางครั้งบางทีลูกค้าก็ส่งใช้งานมันก็มีเคสแบบนี้ ลูกค้าส่งใช้งานเองอะค่ะ
รอบหนึ่งเรารับมากี่คัน
มันก็แล้วแต่อะค่ะแล้วแต่ว่าไม่ใช่พี่แล้วแต่งานมันจะออกแล้วแต่เราจะผ่านตรงนั้นไหมผ่านตรงนี้ไหมอะค่ะ
แล้วแต่ค่าจ้างไป ผมไม่มีออเดอร์มาเลยเหรอ
ไม่ค่ะก็ปิดงานในไลน์อย่างวันเนี้ยหนูมาส่งบางบัวทองแล้วก็จะไป อะไรนะของฝั่งตรงข้ามกับคลองหลวงอ่ะมันก็คือไปเส้นเดียวกันแล้วมันก็ไปได้หนูก็เอามาแล้วก็จะไปส่งที่สุขุมวิทแล้วก็บางพลีแล้วก็พนัส
แล้วมากสุดเราบรรทุกมากี่คัน
ก็นี่แหละค่ะ5 คัน
ครั้งละไม่ต่ำกว่า5คันหรือมากกว่า
โนเนี่ยแหละค่ะห้าคันนี่คือสุดๆแล้วหนูก็จะเปิดท้ายมาอย่างนี้แหละค่ะ
ครับก็สืบเนื่องจากนโยบายของทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่จะให้พื้นที่ในร่วมกันตรวจสอบเรื่องยาเสพติดนะฮะแล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอบางบัวทองวันนี้นะครับท่านกำนันตำบลละหารเนี่ยก็สืบทราบมาว่ามันจะมีการมั่วสุมกันอยู่ในพื้นที่นะฮะแล้วท่านก็เลยเข้ามาดูในพื้นที่ ก็เห็นว่ามันมีรถจักรยานเนี่ยจอดอยู่เป็นจำนวนเยอะนะฮะแล้วก็มีรถเข้าออกกันอยู่หลายคันนะครับก็เลยได้แจ้งไปทางฝ่ายปกครอง และก็ทางตำรวจสภ.เมืองสภ.บางบัวทองนะครับ และก็ท่านนายก ตำบลละหารนะฮะเพื่อที่จะให้เข้ามาร่วมกันตรวจสอบนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับหลังจากที่เราเข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับ ก็มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ 18 คันนะฮะประมาณ 18 คันที่อยู่ในบ้านเช่านะฮะแล้วก็ หลังจากเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ทราบว่ารถคันนี้นะครับน่าจะเป็นการขโมยมานะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวทางตำรวจทางท่านผู้กำกับเนี่ยจะได้มีการตรวจสอบนะครับว่ารถเนี่ยมันมีการลำเลียงกันมาอย่างไรจากที่ไหนยังไงบ้างนะฮะซึ่งในรายละเอียดนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ แต่ตอนนี้เราได้ผู้ต้องหาหนึ่งคนเป็นคนพม่านะฮะเป็นคนสัญชาติพม่านะฮะที่มาเช่าบ้านอยู่ที่นี่ แล้วก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่า เป็น ทราบว่าเป็นกรรมกรนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวกำลังประสานกับทางจัดหางานนะครับว่ามาได้อย่างไรนะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดของคดีเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางท่านผู้กำกับเนี่ยจะได้รายงานเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
เห็น
เบื้องต้นข้อเท็จจริงชัดเจนแล้วว่าเป็นกระบวนการเอารถจักรยานยนต์ส่งออกต่างประเทศ ในขณะนี้ เราขอเวลาในการตรวจสอบว่ามอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเนี่ยมีการแจ้งหาย มีการซื้อ มีการ วิธีการซื้อรถแบบไหนนะครับเราเคยเจอที่ไปซื้อแล้วก็เอามาส่งเลย เพื่อที่จะนำส่งออกต่างประเทศ ในวันพรุ่งนี้จะชัดเจนทั้งหมดครับ
เบื้องต้นเขารับว่ายังไงบ้างครับผู้กำกับ
ผู้ต้องหาที่เราได้ตอนนี้คือคนเฝ้ารถ แล้วก็แจ้งว่า รถทั้งหมดเนี่ยจะนำส่งที่สังขบุรีเพื่อส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านเรา ในชั้นนี้ การไป ดาวน์รถแล้วมาขายต่อมันจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับ เดี๋ยวตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอแจ้งไปว่าถ้ามีการไปดาวน์รถแล้วแจ้งรถหายพวกท่านโดนข้อหาแจ้งความเท็จแน่นอนเดี๋ยวเราดำเนินคดีต่อทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องครับ เอาสั้นๆอย่าไปรับจ้างดาวน์รถนะครับ แล้วถ้าดาวน์รถมาก็ขอให้ใช้เองอย่าไม่ขายต่อ มันมีความผิด
รถที่อยู่ในนี้เป็นรถใหม่เลย
เป็นรถใหม่
เป็นรถใหม่
คาดว่าจะไม่ใช่รถว่าขโมยมาหรืออะไร ใช่ไหม
คันหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณ5กิโล10กิโล
อ๋อ
ครับ
เหมือนกับไปดาวมาแล้วขายเลย
ดาวมาแล้วขาย
ทั้งหมดกี่คันครับ
ตอนนี้มี18คัน
<laughs>